อะหັງงสุขีตोห้อมດเหน็ดມุขหม อเวโรโเมอับยาปัชโชเมอนิโคโหเมิสุขีอัตตานังปริหราเมิสาเบสัตาสุขิตาหุนโตสาเบสัตาอเวราหุนโตสาเบสัตาอับยาปัชาหุนโตสาเบสัตาอนิคาหุนโตสาเบสัตาสุขีอัตตานังปริหรัน โตสเบสัตาสบะดุคขาปโมจันโตโสเบสตตาลัทธะสัมปัตติโตมวิกระชันโตโสเบสตตากัมมะสกากัมมะดายาดากัมมะโยนีกัมมะบันโทกัมมะปะติสารนวายังกัมมงกฤตสันติกัลยาณังวาปะปังวาตัสะดายาดาภวิตสันติ はい。<music>